ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม King Power เข้าใจนักเดินทาง กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ช่วงที่แล้วอาจารย์เดชาศิริพัฒน์ประธานมูลนิธิข้าวขวัญและโรงเรียนชาวนาได้แนะการทำนาถูกวิธีแก้จนให้กับเราไปแล้ว ตอนนี้อาจารย์จะพาเราไปดูห้องทดลองขนาดย่อมๆที่ใช้ศึกษาวิจัยข้าวพันธุ์ต่างๆบ้าง อยากรู้ไหมครับว่าหน้าตาห้องทดลองที่ว่าจะเป็นยังไง และมีข้าวพันธุ์อะไรที่น่าสนใจอยู่ในนั้นบ้าง เราตามอาจารย์ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
พื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกข้าวที่เราเอามาใหม่ๆ หมายความว่าจากต่างประเทศหรือจากต่างถิ่นเนี่ยเอามาปลูกเนี่ยมาทดสอบก่อนว่าจะเป็นโรคเป็นแมลงไหมผลผลิตเป็นยังไงอายุเท่าไหร่ต้นสูงต้นเตี้ยนะฮะมาปลูกที่นี่ อันที่สองก็คือการผสมพันธุ์พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราคัดแล้วเราก็มาปลูก พ่อแม่พันธุ์เราก็เอาผสมกันที่นี่ฮะเพื่อให้มัน ปลอดภัยจากนกกระหนูอันที่สามคือเมื่อผสมได้แล้วเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยเม็ดน้อยอยู่ เราก็ปลูกในนี้ก่อน เพื่อให้มันปลอดภัยนะถ้าไปปลูกข้างนอกเนี่ยมันน้อยเดี๋ยวจะสูญไปซะก่อนในนี้ก็มี3ประเภทเนี่ยอย่างที่ตัวนี้เป็นประเภทแรกนะ ประเภทแรกเนี่ยT1หมายถึงว่า ข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าวพันธุ์แท้ข้าวงาช้างนุ่มนะชื่อแปลเป็นไทยขยาช้างนุ่มเนี่ยเอามาจากประเทศจีนกรณีที่2นะ อันนี้เป็นลูกผสมแล้วนะ คือลูกผสมแล้วเนี่ยช่วงแรกเนี่ยจะได้เม็ดน้อย เราจะปลูกในนี้เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์อย่างแถวนี้เนาะชื่อว่าพันธุ์ไก่ใหญ่นะ แม่เนี่ยชื่อพันธุ์ไก่ใหญ่ พ่อเนี่ย ชื่อพันธุ์เลดกุตินัทหมายถึงว่าข้าวเหนียวแดงเนาะมาจากไต้หวันอันนี้กว่าจะเป็นพันธุ์แท้เนี่ยต้องปลูกอีก7ครั้ง นะนี่ครั้งแรกเราปลูกในนี้ก่อนแล้วก็ครั้งที่2ที่3ที่4จะไปปลูกในแปลงใหญ่ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนทดสอบคุณภาพของข้าวนะครับเราจะเก็บตัวอย่างมานะฮะเช่นตัวอย่างนี้เราก็จะเข้าเครื่องสีฮะขั้นตอนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้คุณสุขสันต์อธิบายให้ฟัง
นี่เป็นเครื่อง สีข้าวกล้องนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะลองทดสอบดูนะครับว่าคุณภาพเมล็ดจะเป็นยังไง นะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะ มีน้องกบมาช่วยเพื่อที่จะคัดแยกระหว่างข้าวเปลือกกับข้าวกล้องออกจากกันนะครับ โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ใช้กระด้งฝัด
ขั้นนี้ขั้นสุดท้ายฮะก็คือการเอามาหุงเสร็จแล้วก็ชิมแล้วให้คะแนนนะว่าแต่ละพันธุ์เนี่ย คุณภาพเป็นยังไงอย่างตัวอย่างเนี้ย ชื่อพันธุ์ข้าวมะลิ105ตัวอย่างวัดดาว แล้วก็จะหุงแล้วจะเป็นแบบนี้ฮะข้าวกล้อง แต่ผมว่าอันนี้ไม่นิ่มฮะนิ่มแต่ว่านิ่มไม่มาก นิ่มน้อยแล้วก็หอมก็น้อยนะนี่ชุดนี้ เป็นมะลิเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นชุดที่10พ่อผาที่101นะฮะนี่ปลูกมา8 ครั้งแล้ว นิ่มกว่าฮะ อันนี้หอมกว่า แต่นี่เป็นข้าวปลูกครั้งที่7ฮะ ชื่อโสมาลีมาจากอุบลอันนี้ไม่นิ่มเท่าไหร่แล้วก็หอมก็น้อยกว่า ทำตัวอย่างนี้ถ้าผมให้อันเนี้ยที่1นะฮะ
ครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะเอาข้อมูลที่ได้จากการชิมของคณะกรรมการมันจะมาสัมพันธ์กับตัวอย่างข้าวที่เราเห็นนะครับกรรมการ 5-6 ท่านนะครับ ลงคะแนนว่าข้าวมะลิชุด10ของพ่อผา101นะครับ เป็นข้าวที่มีคุณภาพดีนุ่มหอมนะครับ เราก็มาดูตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณภาพเมล็ดเป็นยังไงก็พบว่าเมล็ดนี่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอและสวยงาม หลังจากนั้นก็จะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดมารวบรวมว่าผลการทดสอบคุณภาพจากการชิมข้าวครั้งนี้เนี่ยตัวอย่างไหน ที่กรรมการเลือกมากที่สุดนะครับเราก็จะเลือกเอาตัวอย่างนั้นครับจะเอาไปปลูกขยายพันธุ์ให้ได้มากขึ้นแล้วก็เผยแพร่สู่เกษตรกรในขั้นตอนต่อไปครับ
กลับมาถามอาจารย์เดชากันต่อนะครับว่า งานของมูลนิธิข้าวขวัญและโรงเรียนชาวนาคืออะไรครับ
คือหน้าที่หลักเราก็คือสร้าง ทางเลือกใหม่ๆเช่นเทคนิคใหม่ๆ พันธุ์ข้าวใหม่ที่เหมาะสมเช่นพันธุ์ข้าวคุณภาพสูง ไม่ต้องการ สารเคมีอันที่สองก็คือ ตัวข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราต้องเผยแพร่ไป ทั้งการสอนโดยตรงทั้งการเผยแพร่ผ่านสื่อหรือว่า ผ่านลูกศิษย์เรา
ในโรงเรียนชาวนาแห่งนี้สอนวิชาอะไรบ้างครับ
คือพอเราตั้งโรงเรียนชาวนาเนี่ยนะมันต้องมีหลักสูตรใช่ไหม แต่นี้หลักสูตรเราเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ระดับนะหลักสูตรระดับประถม ระดับมัธยมระดับอุดมศึกษา เพราะมันจะยากง่ายต่างกันแต่ไม่ใช่หมายความว่าเรียนอย่างเดียวแล้วทำอะไรได้นะมันต้องเรียนทั้งหมดเพียงแต่ว่าเรียนจากง่ายไปหายาก
เรียนจากง่ายไปหายากที่อาจารย์พูดถึง เริ่มจากเรียนอะไรก่อนครับ
ประถมเนี่ย เราจะเอาเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องศัตรูข้าวเช่น วัชพืชโรคแมลงเนี่ยนะเป็นศัตรูเนี่ยเพราะว่ามันของนอกตัวเป็นของที่ง่ายหลักสูตรมัธยมนี่เรื่องดินทำไงจะปรับปรุงดินให้สมบูรณ์แล้วก็ มีคุณค่าทางอาหารทำให้ผลผลิตสูงโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ต้องไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยสดนี่นะให้มันง่ายมันถูกแต่ว่าดีส่วนมากเราจะใช้จุลินทรีย์ จุลินทรีย์เรามาจากป่าพอจบแล้ว เราก็ขึ้นระดับไฮไลเป็นการพัฒนาพันธุ์ข้าวที่เหมาะสม พันธุ์ข้าวนี่ยากสุดนะเพราะต้องใช้เวลาด้วยแล้วก็ยากเพราะนั้นถือเป็นระดับอุดมศึกษาเลย เริ่มจากการปรับปรุงพันธุ์ข้าวที่มีอยู่แล้วเช่นพันธุ์ข้าวพื้นบ้านหรือว่าพันธุ์ข้าวในตลาดนะ ให้ดีขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นขั้นแรก ถ้าปรับปรุงพันธุ์นี้ได้แล้วเราก็ผสมพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเลยสร้างมาใหม่เลย ผสมมาใหม่แล้วก็สร้างพันธุ์ใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาต้อง8ฤดูกาลประมาณสัก4 ปี 5 ปีนะ ไอ้พวกนี้เป็นระดับสูงแล้วถ้าจบหลักสูตรมาเนี่ยคุณพัฒนาพันธุ์ข้าวได้เองทำปุ๋ยได้เองควบคุมแมลงได้เองทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ชาวนาหมดเลยไม่ต้องไปพึ่งใคร อันนี้เป็นหลักสูตรที่เราสอนจนกระทั่งชาวนาเป็นบัณฑิตนะเหมือนก็จบปริญญาไปเลย ชาวนาเราฮะ
มีคนมาขอเรียนด้วยเยอะไหมครับ
คือก็มากนะมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าที่เป็นตัวหลักๆก็คือส่วนที่มาเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับเรา เป็นนโยบายของรัฐบาลตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายกสุรยุทธ์เขาจะมีโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในกลุ่มเกษตรกรฮะ ส่วนที่2ก็คือคนทั่วไปที่อยากจะเรียนนะฮะ อันนี้เราจะเป็นหลักสูตร3 วัน ส่วนใหญ่จะ คนมีงานทำอยู่แล้วอยากจะมาเป็นเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะหาเวลามาอบรมอีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนต่างประเทศคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะเชิญเราไปพูดบ้างส่งมาสมัครมาอยู่กับเราบ้างเสร็จแล้วพอหนักๆเขาก็เชิญเราไปอบรมที่ประเทศเขาเอง
หลักหรือหัวใจที่อาจารย์ยึดไว้เสมอในการทำงานคืออะไรครับ
คือผมโชคดีที่ไปอยู่ท่านพุทธทาสเนาะ ตอนจะศึกเนี่ย ท่านให้ข้อคิดมา2ข้อก็คือ1มีชีวิตแบบพอดี เหมือนพอประมาณนี่แหละอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปข้อที่2การทำงานเนี่ยท่านบอกว่า อย่าตั้งความหวังการตั้งความหวังเนี่ยมันเป็นความโง่ เพราะว่า งานจะสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวปัจจัยเนี่ยมันมาเป็นร้อยๆแห่ง ปัจจัยเราเป็น1ในร้อยในพันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตั้ง ทำตามที่เราเห็นว่าดีทำเต็มที่ไปเนี่ย ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ได้ก็กำไรถ้าไม่ได้ก็แค่เสมอตัวไม่มีทางขาดทุน
อาจารย์มีคนต้นแบบในชีวิตไหมครับ
ที่นี่มีหลายคนนะแต่ว่าถ้าคนเดียวก็เอาอาจารย์ระพีสาคริกก็ได้คืออาจารย์ระพีสาคริกเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ท่าน ทำงานที่ท่านรักคือเรื่องกล้วยไม้ท่านไม่ได้เรียนกล้วยไม้นะ แต่ท่านทำกล้วยไม้เพราะท่านชอบแล้วก็ท่านเห็นว่ามันสำคัญ ก็เรียนรู้จากท่านว่าจริงๆคนคนเดียวเนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยในงานที่ตัวเองชอบแล้วก็เป็นประโยชน์นะ
เมื่อพูดถึงคนเปลี่ยนโลก อาจารย์คิดถึงอะไรครับ
คือคนเปลี่ยนโลกเนี่ยผมมองตัวเองนะ โลกเนี่ย มันมีหลายระดับจากเล็กจากใหญ่จากอะไรเป็นโลกนั้นแหละนะย่อส่วนมาเพราะฉะนั้นโลกย่อส่วนเล็กสุดก็คือตัวเรานี่แหละเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้เป็นทางที่ดีนี่นะเราถึงจะเริ่มเปลี่ยนคนรอบข้าง เช่นองค์กรเรา พอเปลี่ยนคนรอบข้างได้แล้ว จังหวัดที่เราอยู่เป็นยังไง ประเทศที่เราอยู่เป็นแบบไหนแล้วค่อยๆเปลี่ยนประเทศอื่นที่เขาเห็นด้วยกับเรานะค่อยๆเริ่มจากตัวเราเองเนี่ยไปก่อน แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เนี่ยจะเพิ่งไปไหนเลยเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้น โลกของแต่ละคนเนี่ย ต้องรับผิดชอบเองคือตัวของเราเองเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ในทางที่ดีเนาะไม่เบียดเบียน เป็นประโยชน์เนี่ยเป็นอันแรกถ้าทำตัวเองให้ไม่เบียดเบียน ตัวเองไม่เบียดผู้อื่นได้เนาะแล้วก็สร้างประโยชน์ตัวเองประโยชน์ตัวอื่นได้เนี่ย โลกจะเปลี่ยนได้
ชอบจริงๆครับกับมุมมองที่ว่าตัวเราแต่ละคนคือโลกแบบย่อส่วนและเราทุกคนก็มีหน้าที่รับผิดชอบโลกของตัวเองให้ดีที่สุดและหากอยากจะเปลี่ยนโลกใบใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนที่โลกใบเล็กคือตัวเราเองให้ได้ก่อนนะครับท้ายที่สุดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้เรารู้จักพอประมาณไม่เอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่นและคิดเสมอว่าจะทำอย่างไรให้เกิดการพัฒนาอย่างมีหลักการมีเหตุมีผลและรู้จักสร้างภูมิคุ้มกันโดยมีการจัดการให้เกิดระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นที่สามารถพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใครเลยครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 20:20 น.ทางททบ 5 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สิ่งที่ผมได้รับกลับมานะครับ อย่างแรกคือผมมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวันเลย ผมรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยมัน มีค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่มีคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าประทับใจกับสิ่งที่บรรพบุรุษเราได้สร้าง ผมถือว่าผมได้ตอบแทนพระคุณของบรรพบุรุษ พระคุณของแผ่นดินไทย ตรงนี้เป็นความสุขที่ยากจะบรรยายได้เลยนะครับผมว่ามันเป็นความสุขที่ทำให้เรามีพลังที่จะไปฝ่าฟันกับอุปสรรคในปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ในงานของเราในการผลิตเมล็ดพันธุ์ หรือว่าในการที่จะคิดต่อเติมสร้างศูนย์แห่งนี้ให้เต็มไปด้วยคุณค่ามากยิ่งขึ้น มันทำให้ชีวิตเรารู้สึกมีพลังมากเลยครับ